Pay to Win Top Up บริการเติมเกมอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูกสะดวกปลอดภัย มีเกมชื่อดังมากมายให้เลือกเติม และอย่าลืมกรอกโค้ด ZAHH เพื่อเป็นการสนับสนุนกันด้วยนะ คิดจะเติมเกมต้อง Pay to Win Top Up ลิงก์เติมเกมอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับเบอร์ไซทีนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Seven Knights REBIRTH นะครับ กับหอคอยชั้นที่ อ่าสองร้อยสี่สิบสาม นะครับ สำหรับชั้นนี้นะครับ น่าจะเป็นทีมสมดุลปะ เพราะว่าสมดุลสี่ตัวเลย แล้วก็มีเวทหนึ่งตัวนะครับ ก็ ทีมนี้นะครับมี โอ้โห ต้องบอกว่ามี debuff หลายตัวด้วย แล้วก็มี ซี ซี ด้วยนั่นเองนะ หนักๆเลยเนี่ยผมว่าเป็น S นะครับ เพราะว่า S เนี่ยมีทั้งลดอัตราบล็อกนะครับ มีแปะกายภาพเบาบางมีลด turn ลดการฟื้นฟูนะครับ ถือว่าเป็นตัวป่วนอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ หลังจาก ปรับ balance มานะครับ ให้ S เก่งขึ้นนะ อืม แล้วก็เจฟนะครับ เออสไปซ์สินะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ ไม่ชอบขี้หน้า <laughs> ผมไม่ชอบขี้หน้ามัน เพราะมันแช่แข็งโคตรแม่นนะครับ ส่วนลินเนี่ยก็เป็นตัวละครที่แปลสับสนได้เนาะทำให้เราแบบ ตีพลาดเป้าได้อะไรประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็มีลด turn ด้วย ชานชเลอร์นะครับ มีเพิ่มอัตราพลาดเป้าเหมือนกัน ลดพลังโจมตีด้วย โอ้โห มีครบเลยนะ ตัวนี้ คาม่านะครับ เป็น น่าจะบอกว่าเป็นตัวที่ทำ damage กึ่ง support นะ เพราะว่ามี skill heal ด้วยนะครับ นี่ heal ให้เพื่อนร่วมทีมนะ อืม แล้วที่สำคัญนะครับ ไอ้สไปซ์เนี่ย มันมีอำนาจใช่ไหม เออ มีอำนาจหนึ่งครั้ง เมื่ออำนาจทำงานเนี่ย มันจะฟื้นฟูเลือดอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ย ตัวมันค่อนข้างที่จะถึกด้วยนะครับ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูทีมนะครับ ที่ผมใช้ผ่านนะครับผม สำหรับทีมที่ผมใช้ผ่านเนาะเป็นทีมนี้นะครับ เป็นเวทโควิดนั่นเองเนาะ ก็หลังจากได้ลองผิด ลองถูกนะครับ ลองหลายๆทีมทั้งกายภาพนะครับ ทั้ง เอ่อ ทั้งเวทนะครับ ก็สรุปแล้วจบที่ทีมนี้นะครับ ก็ทีมนี้ ลองเล่นประมาณ สองครั้งผ่านเลยนะครับ ก็ ไม่รู้ว่า มันดีขนาดนี้ <laughs> โอเคนะครับ สำหรับทีมนี้แน่นอนว่า ผมไม่ชอบสไปซ์ใช่ไหมมันมีแช่แข็งผมก็เลยเอาเฟื่องเหยียนมาใส่ดูนะครับ ก็ ใช้เซตคลีเนาะ แล้วก็มีแหวน อ่า แหวนอมตะนะครับ แล้วก็เนื่องจากว่ามันค่อนข้างที่จะถึก เออ มันค่อนข้างที่จะถึกเหมือนกันนะครับ ที่เจอผมก็เลยใส่เวทเมลคีมา อืม เมลคีนะครับ มาแปะโควิด ลดอัตราการฟื้นฟูของพวกมันด้วยนะครับ ใส่เป็นเซตบล็อกเนาะ ใครทำบล็อกได้เยอะๆก็ดีนะครับ บล็อกกับ เอ ที เค เยอะๆ ถ้าจะให้ถึกเนาะ ยืนนานอะไรเงี้ยนะครับ แต่จริงๆหน้าที่ของเมลคีหลักๆคือแปะโควิดแล้วก็ตายได้นะครับ แต่ว่าต้องยืนให้ครบ ต้องยืนให้ถึงเฟสสามนะ เออ พอมันแปะโควิดแล้วมันจะเป็นยังไงก็เรื่องของมันนะครับ เพราะว่ามันแปะโควิดแล้วคือหน้าที่มันจบแล้วตอนนั้นนะครับ ประมาณนั้น ใส่แหวนอะไรพวกนี้ช่วยได้นะครับ เฟย่านะครับ ใส่เป็นจุดอ่อนเนาะ อืม เฟย่าเนี่ยต้องทำคี คีให้มันแบบใกล้ๆร้อยแล้วก็จุดอ่อนร้อยเนาะ น่าจะให้แรงนะครับ คีแดมก็ได้เหมือนกันเนาะ ยอนฮีนะครับ นี่ ตัวนี้ก็มาทำ damage เสริมนะครับ มาซีซี ถ้าติดหลับไหลก็ดีศัตรูนะครับ ก็ช่วยได้เยอะ แล้วก็ลีน่านะครับ ตัวฮิวเรา สัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะเป็น เจ้านี่นะครับ เจ้าโน้ตนั่นเอง หรือว่าใช้เป็น อ่ายอนจีก็ได้นะ นะครับ ก็ทีมประมาณนี้นะครับ ผมก็เดี๋ยวไปดูแล้วกันนะครับ ว่าตอนผมผ่านเนี่ยผมเล่นประมาณไหนเนาะ ก็นะครับ wave แรกเฟย่านะครับ เปลี่ยนเลือดไปเลยนะ
ช่วยรักษามารยาท
ก็ตายเกือบหมดนะครับ
ด้วยนะคะ
โอเค
จากสวรรค์จงสถิตที่นี่
เปิดมาได้ดี
จงเผยโฉม ตัวตนที่แท้จริง
สำหรับเว็บสองนะครับ ก็เป็น อ่ายอนฮีนะครับ นี่ ติดหลับ อ่า สาม สามตัวเนาะ โอเคนะครับ สามตัว แล้วก็ผมใช้เมลคีล่างเนาะ เพื่อที่จะสตันนะครับ แต่ก็โดนสวนมานะฮะ โอเค อันนี้ทำ damage เนาะ เป็นการทำ damage แล้วก็ดูเลือดทีมนะครับว่า เรา เหลือเยอะเหลือน้อยนะครับ เหลือน้อยก็ฮิวไปนะครับ อันนี้จะฮิวก่อนนะครับ เพราะว่าผมต้องการให้เมลคีมันไปเฟสที่สามนะครับ เพื่อที่จะแบบ เอ่อ ไปแปะโควิดได้นะครับ ไม่ให้มันตายก่อนนะ อ่ะ เฟิงเหยียน
เหล่าราษฎร
โอเค สำหรับเว็บนี้นะครับ ก็แน่นอนอย่างที่บอกเนาะว่าจะแปะโควิด ก็ จัดการเลยเปิดมานะครับ จากนั้นก็เดี๋ยวเราใช้เฟย่านะครับ เปลี่ยนเลือด ตอนนี้ศัตรูเนี่ยปิดโควิดกันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอเค เปลี่ยนเลือดไปแล้ว แล้วก็โดน damage จากโควิดด้วยเนาะ เออเนี่ยมันฮิวขึ้นมาแล้ว คาม่า <laughs> คาม่ามี skill heal ไง ทั้งตีทั้ง heal แล้วก็ ยอนฮี damage ล่างไปแล้วเนาะ อ่ะ
จากสวรรค์ จงสถิตที่นี่
เรียบร้อยนะครับ ตายไปแล้ว
ค่ะจะช่วยร้องไปด้วยกันใช่ไหม
โนคีตายไปแล้ว
ช่วยรักษามารยาทต่อหน้าสตรีด้วยนะคะ
โอเค ยอนฮี ใส่สตันฝั่งศัตรูไป หนึ่งลาย แล้วยอนฮีเราตายแล้วชุบขึ้นมานะครับ ผมใส่แหวนชุบมาเนาะ ที่เหลือเนี่ยตอนนี้คือแบบเวลาเราทำ damage แล้วเนี่ย ก็มันจะเป็น damage โควิดเนาะ มันก็ช่วยได้เยอะนะครับ เวลาศัตรูจะ heal อะไรเงี้ยก็ลดการฟื้นฟูไปด้วย อันนี้ป้า อ่าเรียบร้อย สไปซ์ตายไปคือสบายใจมากนะครับ ไม่นั้นมันจะอยู่ มันจะอยู่แช่แล้วนะ อ่าตอนนี้ก็ฮิวเนาะ เพราะว่าทีมเราเนี่ยเมื่อกี้เลือดเหลือเป็นปิ่มนะ อืม อันนี้เหลือแค่จบ ลินให้ได้ก็พอนะครับ โควิดมันก็จะสู้กับทีมถึกได้ดีนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ชั้น สองร้อยสี่สิบสาม นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่เป็นทางเลือกนะครับในการผ่าน ชั้นนี้ด้วยนะครับ ก็ฝากร้านเติมเกมด้วยนะครับสำหรับ Pay to Win Top Up บริการเติมเกมอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูกสะดวกปลอดภัยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเติมเกมลิงก์อยู่ใต้ description เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ